โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมพาทุกคนมาทำสปอยเลอร์หลังนะครับผมนะฮะใส่เจ้า Cefiro คันนี้นะครับผมนะฮะรุ่น A31 นะครับผมนะฮะนี่ไว้เป็นแนวทางนะฮะสำหรับใครที่อยาก ทำชุดแต่งลงเองครับผมนะฮะในเกมต่างๆนะครับผมเนาะนะฮะ ก็เราใช้โปรแกรม Blender นะครับผมในการสร้างนะครับผมภาพตัวอย่างก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะไป ผมดาวน์โหลดมาจาก Google นะครับผมซึ่งเป็นที่ ตัวอย่างนะที่ผมจะทำนะครับผมนะแล้วก็ ส่วนสเกลสัดส่วนนะฮะเราใช้แค่จินตนาการล้วนๆนะครับผมนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับสัดส่วนนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิด screenshot ให้ดูด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมอันดับแรกเราก็เปิดภาพมาเป็น reference ด้านข้างนี้เลยนะฮะ ก็ กดเลข3ครับดูด้านข้างครับผมนะฮะ ใครที่ ไม่มีพื้นฐานนะฮะก็ย้อนไปดูคลิป เก่าๆได้นะครับผมนะผมได้สอนพื้นฐานการใช้โปรแกรมไปบางส่วนแล้วนะฮะ โอเคครับผมนะฮะก็เราก็ทำการเริ่มกันเลยนะครับผม add นะครับผมแผ่น plane ขึ้นมาครับผม เลื่อนขึ้นหน่อยนะครับผมกด R นะครับ Y 90นะฮะ เพื่อให้ชิ้นงานตั้งขึ้นนะเราจะทำตัวด้านข้างนี้ก่อนนะฮะนี่จะเป็นมุมแบบนี้เลยทุกคนนะ อันนี้อาศัยแบบว่า จินตนาการล้วนนะครับผมไม่มีสัดส่วนและสเกลนะฮะ ย้ำเลยครับผมกด Tab เข้า Edit Mode นะครับผมแล้วก็ครอบนะฮะ ทำการแบบ ลากให้มันเข้าสเกลของเราครับผมที่เราต้องการนะครับผม กดครอบทั้งหมดก็ได้ครับผมกด S ครับผมนะฮะแล้วก็ ลองขยับ ให้มัน สัดส่วนที่ใกล้เคียงนะครับคิดว่ามันจะ ประมาณนี้ทุกคนนะผมนะฮะนี่ โค้งด้านในครับผมตัวนี้จะโค้งเยอะกว่านะฮะ กด Ctrl Shift แล้วก็ B ครับผมนะฮะ แล้วก็สไลด์เมาส์ขึ้นครับ scroll เมาส์ตรงกลางครับผม ให้เป็นส่วนโค้งครับผมนะฮะแล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะโค้งน้อยกว่า Ctrl Shift B เหมือนเดิมครับผม ครับผมด้านหลังก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ประมาณนี้ เหมือนมันโค้งเข้าอย่างนี้ด้วยทุกคนนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ ตรงนี้เล็กขึ้นเล็กมาหน่อยทุกคนนะครับผม นี่ก็จะเข้าประมาณนี้นะ เท่าที่ผมดูฮะกด R ครับเพื่อขยับหมุนได้ครับผม อันนี้จะใหญ่กว่าด้านหลังนะอันนี้ผมทำใหญ่เกินครับ สัดส่วนนี้ใช่เลยทุกคนนะผมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะผมพอใจประมาณนี้นะผมนะจากนั้นเราก็กดเลข1ครับผม เพื่อที่จะทำการขยับให้มันอยู่ด้านข้างนะฮะ กด A ครับผมเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับผม คิดว่าสไปเรอร์ได้อยู่ช่วงนี้ครับผมนะประมาณนี้นะครับนี่ฮะ จากนั้นนะฮะเราก็ทำการ mirror ครับเพื่อให้มันเป็นชิ้นงานอีกข้างหนึ่งครับผมนะฮะ มาที่ Add Modify ครับผมคลิกหนึ่งทีฮะเลือกที่ Mirror ครับผม สังเกตว่า ชิ้นงานจะ Mirror ไปฝั่งผิดข้างครับผมนะฮะเราก็ทำการ Apply Scale ก่อนนะฮะ กดแท็บออกจาก Edit Mode ฮะกด Shift A ฮะ ขออภัยครับ Ctrl A ครับผมแล้วก็มาที่ Rotation ฮะ นี่ ก็ การ Mirror ก็ในแกน X ก็ถูกต้องแล้วครับผมนี่ประมาณนี้ฮะนี่แล้วกดแท็บเข้า Edit Mode เหมือนเดิมฮะ จากนั้นครับเรามาสร้างตัวนี้ครับผมเนี่ยตัวด้านในมันฮะ กด Shift A Add Plane ขึ้นมาครับผม นี่เราก็กด Ctrl R แบ่งครึ่งครับแล้วก็ กด Shift เลือกด้านข้างกด X ลบออกด้านหนึ่งครับผมนะฮะมันก็จะ เป็นการทำแบบ mirror นะครับผมนะก็จะทำชิ้นงานพร้อมกันนะครับ อย่าลืมกด clipping ด้วยครับงานจะได้ติดเชื่อมกันนะครับผมนะฮะโอเคครับผม ก็กดเลข7ดูมุมมองด้านบนนะฮะ ครอบแล้วก็ดึงครับ ครอบแล้วก็ดึงฮะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะประมาณนี้ฮะ กด คลิกชิ้นงานหนึ่งทีกด L ฮะเป็นการเลือกชิ้นงานที่มันติดกันทั้งหมดครับผม ดึงลงมาครับ สังเกตว่า ตรงนี้จะเป็นแบบโค้งขึ้นนะทุกคนนะฮะแล้วก็กด Ctrl R ครับผมเพิ่มเส้นขึ้นมา ประมาณนี้ สไลด์ ให้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการครับผม ชิ้นงาน มันหันเข้าด้านหน้านะฮะเราจะ ต้องมองด้านนี้ครับผม เอาเป็นว่าช่วงข้างหน้ายกขึ้นแล้วกันนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเลือก2ชิ้นนี้ฮะ แล้วกด Ctrl R อีกเส้นหนึ่งครับผมให้มันอยู่ ตรงนี้ครับผมประมาณนี้ กดชิปเลือกเส้นด้านหน้าครับ ยกขึ้นครับผมนะนี่มันจะเป็นยกขึ้นแบบนี้นะฮะนี่ครับผม ประมาณนี้ฮะเราก็อันนี้เอาแบบง่ายๆทุกคนนะไม่แบบทำแบบยากเกินไปครับ จากนั้นเราก็ทำส่วนโค้งครับกดชิป กดเลือกเส้นครับผมแล้วก็ Ctrl B นะฮะ Scroll เมาส์ครับผมเอาสัก4เส้นฮะตรงนี้เช่นกันครับ คลิกก่อนครับผม1ทีแล้วก็กด Shift B ฮะ scroll เมาส์ครับผมตรงนี้จะโค้งจะ ถี่กว่าฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมนะฮะนี่เราก็จะได้ชิ้นส่วนนี้แล้วฮะจากนั้นเราก็ เพิ่มความหนาให้มันสักหน่อยฮะ มาที่ add modify ครับผม แล้วก็ solidity ครับผมนี่ ชิ้นงานก็จะหนาให้เราแล้วผมนี่ประมาณนี้ฮะนี่ จากนั้นถ้าเราอยากได้ความเนียนครับเพิ่ม subdivide ครับผม subdivision ครับผม surface ครับนี่ อ่ะ เราเพิ่ม subdivide surface นะฮะเราต้อง เพิ่มเส้นให้มันครับผมกด shift Ctrl R ครับเพิ่มเส้นขึ้นมานะฮะตรงนี้ด้วย Ctrl R ลากเส้นเข้ามาชิดครับผมมันจะ ทำการตรึงเส้นให้เรานั่นเองนะฮะนี่ อันนี้ก็ได้ไหม ต้องแยกชิ้นครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมทำการแยกชิ้นก่อนนะครับผม คลิกชิ้นงานหนึ่งทีกด L ครับผมเลือกชิ้นงานนะฮะตรงกลางแล้วกด P ฮะหนึ่งทีแล้วก็ select กด selection ครับผมนะฮะมันแยกชิ้นงานให้เราแล้วนะฮะเราจะทำการ subdivision แค่ตัวตรงกลางครับผมส่วนตัวนี้ เราจะไม่ใช้นะครับผมเรา คลิกชิ้นงานตัวนี้ฮะแล้วก็ กากบาททิ้งครับผมเราจะใช้แค่ นี้ฮะนี่นะครับผม คลิกขวา shade smooth นะครับแล้วก็ เราจะทำการเพิ่ม bevel ให้มันครับผมนะ เดี๋ยวเราเพิ่มทีหลังครับโอเค ได้ชิ้นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำ แยกเป็นสีดำก่อนแล้วกันนะมันจะได้ดูง่ายฮะ อะไรคาร์บอนเลยแล้วกันนะครับผม จากนั้นเราก็มาทำขาด้านล่างนี้ฮะ ก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะทุกคนนะ กดเลข3ดูด้านข้างฮะ Shift A Mesh Plane ครับผม RY เหมือนเดิมครับกด R ตัว Y 90 พิมพ์ 90 คีย์บอร์ดครับผม ดึงมาตรงนี้ก่อนนะฮะ สังเกตว่า ตัว จะเป็นโค้ง ด้านบนนะครับ ออกมาทางนี้ฮะกด แท็บครับผมเลือกจุดฮะ เราลากมาให้ใกล้เคียงก่อนครับผม ประมาณนี้นะทุกคนนะฮะแล้วก็กด Ctrl R เพิ่มเส้นกด S ย่อ scale Y ครับผมให้มันเข้ามาแบบนี้ฮะนี่โอเคนะครับผม จากนั้นนะฮะเรามาทำ ชิ้นส่วนที่ เป็นช่องนะครับผมออกกด I ครับผมทันทีฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ กากบาท ผมจะลบด้านในนี้ออกครับกด X ครับผมเฟสนี่เลย จะทำแบบง่ายๆนะเส้น ตรงนี้จะออกมาตรงกลางเลยครับผมนะ เลือกเส้นครับผม กดชิป Enter แล้วก็เลือกเส้นครับ4จุดนี้ฮะ Ctrl B ครับผม เพิ่มเส้นขึ้นมาแค่2เส้นนะครับผมนี่ประมาณนี้ จากนั้นก็ กดช่องด้านในครับผมแล้วก็กดชิปมาเลือกตัวนี้ฮะแล้วกด F เลยนะฮะมันก็จะ เชื่อมให้เรานะกดชิป2เส้นนี้กด F ฮะนี่ ก็เป็นกากบาทนะฮะแต่ว่ากากบาทมันจะอยู่ช่วง นี่นะฮะ ทำไงดี เราก็ขยับเส้นเอาเลยฮะ ดึงเข้าไปครับ เดี๋ยวทุกคนย้อนกลับก่อนมันไม่ค่อย work ครับแบบนี้ กด E มาเลยครับผมลากเข้ามาครับนี่วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่กด E ครับผมลากเข้ามาครับ สังเกตว่ามันจะมาเชื่อมมุมนี้พอดี มันก็คล้ายๆกันนี่หว่า โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อนครับผมแล้วก็กด Ctrl R เส้นตรงนี้ Ctrl R เส้นนี้ครับผม แล้วก็ เลือกจุดครับเอาเส้นนี้มาเชื่อมกับเส้นนี้กดชิปนะครับผมแล้วก็กด M Alternate last ครับผมมันก็จะมาเชื่อมกันนะฮะอันนี้ก็เอามาตรงนี้เลย ลองดูก่อนครับมันได้หรือเปล่าไม่ได้ครับย้อนกลับ เราจะเอาเชื่อมมุมไหนดี เชื่อมนี้เลยดีกว่าฮะกด4จุดกด F ฮะ ตัวนี้ก็มาเชื่อมตรงนี้ครับผม เลือกจุดกดชิปแล้วก็กด M add last ครับผมตัวนี้ก็ ตรงนี้ก็เหมาะครับผมกด2เส้นกด M add last โอเคครับผม คล้ายๆคล้ายๆ <laughs> ขยับเส้นให้มัน เท่าๆกันหน่อย นะฮะ ตรงนี้ทำไง ผมอยากให้เส้นมันเชื่อมกันครับผม เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
โทษ R ได้ไหม อ่ะกด Ctrl R มา4จุดครับผม ตัวนี้ก็ เราจะลากตรงนี้มาให้ถึงจุดนี้ฮะกด G 2ครั้งครับผม นะฮะกดจุดกด G 2ครั้ง double G นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวลบนี่ออกก่อนดีกว่าครับง่ายดีกด face กด Shift นะฮะเลือก2แผ่นนี้ฮะกด X ลบ face ออกครับผมนะฮะแล้วเราก็มาเชื่อมเอานะฮะ กด M at last ฮะ กด M at last ครับผม อันนี้เราจะดึงขึ้นไปอย่างนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ดึงขึ้นไป กดชิป2จุดกด M at last นะฮะ ครอบกด F ครับผมเชื่อมเลย แล้วเราก็แต่ง ให้มันเข้าครับ ผมอยาก ให้เส้นมันเชื่อมกันเยอะที่สุดครับผมนะไม่ให้มันแยกกันนะ เพื่อที่ว่าเราจะฝึกไว้นะผมไว้แบบว่าทำโมเดลขายได้ นะฮะ ตรงนี้เหมือนมันจะโค้งทุกคนนะครับ Ctrl B เหมือนเดิมครับผม เลือก Scroll Mouse ครับผมกดเส้น Ctrl B ครับ Scroll Mouse ฮะ มันเป็นเส้นโค้งวันนี้โอเคผมคิดว่าประมาณนี้นะผม กด A ออกจาก Edit Mode ครับผมกดแท็บนะฮะแล้วก็ย่อ Scale แล้วก็เอาลองมาวางดูฮะ เหมือนมันจะสูงไปกด SZ ครับผม โอเคประมาณนี้ฮะ ได้การ กด R หมุนครับผมนะฮะให้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผม ลากเข้ามา มันต้องใหญ่กว่านี้กด S ครับผมเพิ่มสเกลฮะ ได้ไหม กดโปร่งแสงก่อนทุกคนนะนี่ กดแท็บแล้วก็ ดึงให้มันเข้าฉากนะฮะทุกคน ประมาณนี้ โอเค ผมพอใจประมาณนี้นะทุกคนนะครับผมนะ นี่ จากนั้นนะครับผมเราก็กดแท็บเข้า Edit Mode ฮะกด A เลือกทั้งหมดครับผมกด E เพิ่มความหนาครับ ดึงแกน X เลยนะฮะ กด A S Z ครับผมเหมือนมันสูงไปนิดนึง ได้ไหม โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ ใส่แมทให้มันครับผมเอาเป็นสีดำฮะ ใช้ได้ครับผม แล้วเราก็มา mirror ครับเป็นให้มันออกไปอีกข้างหนึ่งครับผม ก็ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ติดกันนะฮะเราก็ Shift A Control A ครับผม Rotation นะครับ แล้วก็ กด Set Origin ครับผม เลือกตัวที่3ครับ Origin to Cursor ครับผมมันก็จะ มาอีกข้างหนึ่งให้เรานะฮะนี่ครับผม สวยงามใช้ได้ฮะ ตัวนี้ผมทำเป็นคาร์บอนนะฮะเดี๋ยวผมกาง UV ไปพร้อมเลยแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา apply scale apply ความหนาตัวนี้ไปก่อนนะครับผมนะฮะ เพื่อเราจะทำการ bevel นั่นเองนะครับผม เลือกจุดครับผม เลือกเส้นฮะ คลิก2เส้นนี้เลยแล้วก็ Ctrl B ฮะ bevel ให้มันดูคมนะฮะชิ้นงานจะได้คมขึ้นนะทุกคนนะนี่ฮะ โอเคครับผม นั้นเราก็กด apply ทั้งหมดเลยครับผม ถ้ามันมีadd modify เยอะครับผมกดชิ้นงานที่หนึ่งแล้วก็กด Shift A ครับผมCtrl A ครับผมแล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้เลย เนี่ยครับ คลิกไปมันก็จะ apply ให้เราทั้งหมดครับผมนี่เหมือนกันเลยฮะ Ctrl A ครับผมตัวนี้ฮะโอเคครับผม ตัวนี้ผมจะใส่เป็นคาร์บอนนะฮะ ตัวนี้เป็น mesh ที่ผม เชื่อมกับ texture คาร์บอนไปแล้วนะฮะก็มาที่ UV ครับผม เลือกชิ้นงานครับ ผมขอดู texture คาร์บอนก่อนอยู่ไหน <laughs> ใส่จะลำบากแล้วทุกคน นี่ฮะ มองเห็นเป็นคาร์บอนหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมนะครับ mesh คาร์บอนนะครับผมลืมครับ <laughs> โอเคครับผม จะมีฐานด้านล่างนี้ครับผมลืมไปครับผม Shift A ครับผมเหมือนเดิมฮะ เราสร้างแบบง่ายๆเลยฮะ ตัวนี้ครับผมก็จะเป็น พับเหมือน เป็นตั้งฉากขึ้นครับผมนะฮะ กด แท็บนะฮะแล้วก็เลือกเส้นครับผมตัวที่2นี้กด E Z เลยครับผม นี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็น C หลบนะครับผมนะฮะกด Shift Ctrl B ฮะ เราเอาแค่2จุดนี้นะครับผมให้มันใกล้เคียงประมาณนี้ครับผม นี่แล้วก็กด Shift ดึงเข้าหน่อย นี่เหมือนจะสูงไปครับครอบแล้วดึงลงหน่อยฮะ กด A เลือกทั้งหมดกด S ย่อสเกลฮะ ดึงมาครับผม ตำแหน่งที่ เราเชื่อม ต้องการจะวางครับ S ครับผมย่อลงไป กดเลข3ดูด้านข้างครับ เลื่อนลงมา อันนี้เป็นตัวยึดเลยนะครับผมนะกด R เพื่อหมุนครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเพิ่มความหนาให้มันหน่อย มาที่ Add Modify ครับผมแล้วก็ Solidity ครับ คลิก Event Thickness ครับผม ความหนาอยู่ที่ 0.7 แล้วกันครับผมอ้าว เยอะไปฮะ 0.05 ครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผม อ่ะเรา apply ความหนาไปก่อน ออกจาก Edit Mode ครับ apply ความหนาเข้าไปครับ จากนั้นครับผมกด A เลือกชิ้นงานทั้งหมดครับ กด Shift D ครับผม X R Z เลยครับผม180นะฮะ ทำการหมุนเลยครับผม กด snap ออกมาครับผม แล้วก็หมุนให้มันอยู่ในองศาเดียวกันครับผมอันนี้ แล้วก็เพิ่มน็อตให้มันหน่อยครับ เพิ่มจุดนี้ครับผม เราคลิก2จุดนี้นะ เพื่อจะเอา cursor มาครับผม ในการเพิ่มวัตถุนะครับผม กด Shift S ครับผม แล้วก็เลือก Select Cursor ครับ สังเกตว่าจุดวงกลมนี้นะฮะ วงกลมขาวแดงจะมาแล้วครับ กดShift A Add นะครับผมนะ Cycle นะครับผม ตัวน็อตนี้ก็จะเป็น หกเหลี่ยมฮะ ใส่ 6 ครับผม คลิกหนึ่งทีแล้วก็กด RY 90 ครับผม ย่อสเกลกด S ครับผม เป็นน็อตนะครับผมนะ กด F เพิ่มแผ่นครับ กด E ลากขึ้นมาฮะ Ctrl B ครับ bevel ให้แบบ ตัวน็อตโค้งๆหน่อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ กด snap ออกไป ได้แล้วครับผม จากนั้นเราก็ใส่สีให้มันครับ เป็น black เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นสีดำใส่สีดำนะ โอเค แล้วนะครับผม มันจะมี 2 จุดตรงนี้นะ1 2ครับผม กดแท็บเข้า edit mode กด A เลือกทั้งหมดครับผม กดเลข3ดูด้านข้าง แล้วก็กด Shift D เป็นการ Copy ฮะ แล้วก็ลากมาเลย จัดตำแหน่งให้มันหน่อย กด R ครับผม อันนี้ผมทำแบบคร่าวๆนะ ฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะ mirror ไปอีกข้างหนึ่งครับผมนะฮะ ก่อนจะ mirror เราต้องเอา cursor กลับไปก่อนนะครับ ปกติ cursor จะอยู่ตรงกลางของโปรแกรมเลยครับผมนี่ฮะ เราก็กด Shift C ครับผมนะฮะ สังเกตว่ามันวิ่งกลับไปแล้วนะฮะ จากนั้นครับ เลือกชิ้นงาน มาที่ประแจ Add Modify Mirror ครับผม สังเกตว่าชิ้นงาน Mirror ไปทางไหนก็ไม่รู้นะฮะ เราต้อง Set Origin ครับ Select to Cursor ครับผมนี่ สังเกตว่ามาแล้วครับผม นี่เรียบร้อยครับ โอเค สปอยเลอร์สวยๆครับผม ง่ายๆฮะ ทำเล่นเองได้ครับผม นี่ อันนี้ผมไม่ได้ลง detail แบบ เยอะนะครับทำแบบ ก็พอได้ทุกคนนะ มันวิ่งแบบเนี้ยทำเป็นรถวิ่งไปนะ มันก็ไม่สังเกตเท่าไหร่นะทุกคนนะครับ นี่นะ ส่วนใครที่อยากให้มันสมจริงมากครับผมก็จัด สามารถจัดทรงตัวนี้ได้นะฮะโอเค ผมไม่พอใจครับตรงนี้ เหมือนตรงนี้มันจะหนาลงมาเยอะๆนะทุกคนนะ นี่นะฮะ นี่เราก็สามารถ กดเลือกแล้วก็ ดึงความหนานี้ขึ้นได้ฮะ อ่ะผมเลือกตัวนี้แล้วกัน เส้นตรงไหนดี ตรงนี้ฮะ แล้วก็กด Control แล้วก็กดบวกครับ S Z ครับผม เหมือนมันจะยังไงวะ โอเค ดูใกล้เคียงครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับผมเรียบร้อยฮะ สปอยเลอร์เท่ๆนะครับ ไว้ใส่รถซิ่งครับผมนะ โอเคครับผมนะฮะ ผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าใครชอบนะแล้วก็อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากลองทำแล้วก็ อยากแบบว่าทำเป็นอาชีพนะครับ ผมก็มีคอร์สเปิดสอนนะครับผมนะฮะ ก็สามารถติดต่อไปทาง ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมนะฮะ นี่ ชุดแต่งที่ผมทำฮะก็คือตัว 3 ชิ้นนี้นะผมรวมทั้งสปอยเลอร์นะที่ ทำใส่รถคันนี้ฮะเอาไว้ลงเกมนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมนะฮะ ก็ ใครที่สนใจอยากเรียนฮะ ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปเลยนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม